มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลแห่ส่งกำลังใจดร.เค็ง นักเรียนทุนป.เอก เกิดอาการจิตเวชกำเริบ ม.ให้ลาออก แถมฟ้อง นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เล่าเรื่องราวของนักเรียนทุนป.เอกรายหนึ่งนะคะ ซึ่งกลับมาทำงานใช้ทุนที่มหาวิทยาลัยในไทย แต่เกิดอาการป่วยจิตเวชกำเริบ ทำให้ผู้บริหารขอให้ลาออกและฟ้องค่าชดเชยทุนที่ยังใช้ไม่หมด โดยระบุข้อความว่าเค็งเกิดในครอบครัวคนจีนที่มีพี่น้องเก้าคน เธอเป็นคนที่แปด ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจนในวัยเด็ก พี่ๆต้องทำงานส่งเสียเธอเรียนและเธอเป็นคนเดียวในบ้านที่มีโอกาสเรียนหนังสือจนจบปริญญาเอกด้วยทุนกระทรวงวิทย์และม.แม่ฟ้าหลวง เรื่องมีอยู่ว่าตอนเธอเรียนป.เอกอยู่ที่อังกฤษอยู่นั้นเธอเองป่วยด้วยโรคจิตเวช เธอเข้าสู่กระบวนการรักษาในโรงพยาบาล แต่ว่าโชคดีระบบการดูแลของมหาวิทยาลัยที่นั่นดีมาก จนอาการของเธอกลับมาดีแล้วก็เรียนจบป.เอกได้ และกลับมาทำงานใช้ทุนเป็นอาจารย์อยู่ที่ม.แม่ฟ้าหลวง และเมื่อทำงานเป็นอาจารย์ได้อีกสักระยะหนึ่ง อาการป่วยของเธอกำเริบ และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ผู้บริหารขอให้เธอลาออกด้วยสภาวะการเจ็บไข้ทำให้เธอเขียนข้อความลาออกทางอีเมล ขณะที่ยังไม่ครบเงื่อนไขการใช้ทุน และมหาวิทยาลัยก็ฟ้องเธอเรียกเงินชดเชย ทุนที่ส่งเธอไปเรียนนับสิบล้านบาท ดร.เค็งไม่รู้เลยว่าการเจ็บป่วยของเธอนั้นจะนำไปสู่ความยุ่งยากถึงขนาดนี้ เธอเดินเร่ร่อนอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ขี่จักรยานจากในเมืองไปที่แม่จันพูดคนเดียวไม่อาบน้ำ แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเดิมๆอยู่เป็นปี เธอป่วยจิตเวชเต็มรูปแบบ กว่าเธอจะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาก็ผ่านไปหลายปี แม้ว่าตอนนี้อาการจิตเวชจะดีขึ้นแล้ว เธอยังมีอาการซึมเศร้าและรับรู้ว่าตนเองกำลังเผชิญหน้ากับการฟ้องร้อง จนกลายเป็นบุคคลล้มละลาย และทำให้พี่ชายที่เซ็นค้ำประกันของเธอได้รับความเดือดร้อนไปด้วย เค็งต่อสู้คดีโดยลำพังในศาลปกครอง ในขณะที่เธอยังอยู่สภาพที่แม้ดีขึ้นแต่ไม่ปกติ เธอสู้ว่าเธอไม่ได้หนีทุน แต่เพราะเธอป่วย ซึ่งไม่ใช่การกระทำของตนเอง ซึ่งในระเบียบของกระทรวงวิทย์ได้มีข้อยกเว้นการใช้ทุนหากเจ็บป่วยจนไม่สามารถทำงานได้ แต่มแม่ฟ้าหลวงสู้ในประเด็นนี้ว่าเธอลาออกและไม่ทำงานใช้ทุน ศาลรับพิจารณากรณีเพียงได้ใช้ทุนหรือไม่ แต่ไม่ได้พิจารณาว่าเธอป่วยหรือไม่ เธอแพ้คดีในศาลปกครองชั้นต้นและอยู่ระหว่างการอุทธรณ์ คนที่เคยเป็นความหวังของครอบครัวกลับกลายในสภาพที่ถูกฟ้องร้องด้วยเงินนับสิบล้านบาท แม้พยายามขอกลับเข้าไปทำงานเพื่อยุติข้อพิพาทก็ไม่ได้รับโอกาส จนเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอได้กลับไปทำงานให้กับมูลนิธิแห่งหนึ่งอยู่ภายใต้หน่วยงานของรัฐ ซึ่งเป็นการกลับเข้าสู่การทำงานในรอบสิบปี และเธอมีความสุขมากๆ แม้หัวหน้างานจะบอกว่า งานวิจัยของเธอนั้นทำงานที่บ้านได้ แต่เธออยากจะออกมาเจอผู้คนและกลับเข้าสู่การทำงานอีกครั้ง นอกจากนี้บก.ลายจุดระบุว่ารากปัญหาหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในกรณีแบบนี้ แรงบีบคั้นจากการศึกษาแม้เธอจะเรียนจนจบ และผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับการออกไปใช้ชีวิตลำพังในต่างประเทศ และเรียนหนังสืออย่างหนัก และไม่ใช่ทุกคนรับมือกับเรื่องแบบนี้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ